คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่16ธันวา64นะครับมาแล้วนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก3รองให้หลัก6นะครับ เจาะทะลุนะครับเด่น3วิ่ง3ลูด3นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ3งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่2ตัวให้มานะครับ31 34 36 38 31 34 36 38ลองนะครับท่านผู้ชม63 64 68 69 63 64 68 69นะครับ3ตัวให้มา1ชุดนะครับ938 938 938นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่16ธันวา64นะครับอาจารย์นิวลอตโต้นะครับอาจารย์นิวลอตโต้นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเด่นให้หลัก2รองให้หลัก7นะครับ ชอบ2งวดนี้จัดเลยนะครับเด่น2วิ่ง2ลูด2นะครับ3ตัวให้มา4ชุดนะครับ259 269 259 269 147 047 147 047นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์นิวลอตโต้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ channel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับยังอยู่กับอาจารย์นิวลอตโต้นะครับท่านผู้ชม รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ ให้มานะครับเด่นให้หลัก6รองให้หลัก1นะครับเด่น6วิ่ง6ลูด6นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ6วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม63 64 69 68 63 64 69 68 13 14 18 19 13 14 18 19นะครับอาจารย์นิวลอตโต้นะครับแนวทางรัฐบาลนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายได้สุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับ รวยๆเฮงๆมันๆทุกท่านปลดหนี้ปลดสินทุกคนนะครับ กราบสวัสดีครับ